สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอก FC เปลี่ยนแนวสักหน่อย เนี่ยจะย่างไส้หมูนะครับไส้ใหญ่ อื่นเขาต้องเลาะเลาะไส้มันก่อน ต้องทำความสะอาดนะครับล้างให้สะอาด แล้วเราจะต้องล้าง น้ำเกลือสักกัำนะครับ เลือก เราเอามันข้างในไส้ติดติดลำไส้ออกออกทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาย่างแล้วมันจะได้อร่อยกินง่ายๆ เครื่อง มักไส้นะครับ ก็มีกระเทียม
รถไฟ
เม็ดผักชีนะครับ
ไปรถ
ใส่นี่กันเลย ครบ นี่จะมี รสดีนะครับผงชูรส
เออลูก
จะมี ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ให้หน่อย นะครับ ง่ายๆนะครับ มักไส้ย่าง
ดึงงูถึงอ้อยอะไรวะก็ต้อง
มักเครื่องแล้วนะครับ ผงชูรสใส่ลงไปหน่อย รสดี ซีอิ๊วขาว
โซ่ไปน้ำกันได้หรอ เยี่ยม
หืม
นี่เอาไว้ด้วยกันเนี่ย
ไหน
เนี่ยเนี่ยไอ้ติ๊กว่าเป็นน้องผม
ไหน
เนี่ยไอ้ติ๊กอะ
กระเทียมกับเม็ดผักชี
ผมว่ากับไผ่ว่ากับน้อง ตำรวจเนี่ยนี่เป็นติ๊กเลย
ข้างนอกไง
เมื่อนาใต้ ใต้ตายยังไง เออเนี่ยที่ว่ามันติดตำรวจ
ยำให้เข้ากันนะครับ เราจะเอาไปย่าง จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
ว่ายังเป็นน้องผม
นะครับ
ฟันนี่หยังมันฟันนี่หยังให้ไปรอด
ยำให้เข้ากัน โอเคแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างนะครับ ไส้หมู
ท้ามือเลยนี่
ไส้ใหญ่นะครับล้างให้สะอาดสะอาด ให้ล้างน้ำส้มสายชูก็ได้ ล้างน้ำเกลือก็ได้นะครับ เลาะข้างในมันออก
นี่น้ำส้มไหลน้ำส้มนี่เห็นไหม
เนี่ยเลาะข้างในมันออกนะครับมันจะได้สะอาดแบบนี้
ล่าง น้ำส้มตรงนี้แล้วนะเออ
นี่ อืม
ดูเลย
ครับตอนนี้เรา ใส่มาย่างละ นี่นะครับ
แม่ตุน
เราย่างด้วยกาบมะพร้าวนะครับหรือทางมะพร้าวที่เขา โบ๊ะ แล้วเอาเปลือกนะครับมาเผามันจะมาเหม็นนะครับ นี่นะครับใส่ เผา มาเหม็นมันเป็นกาบมะพร้าวนะครับเวลาทำกับข้าวย่างหมูก็เหมือนกัน ถ้าเผาลักษณะนี้มันจะหอมนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าเขาจะเอา มา มาทำมือดูนะครับหมูสามจั่น เผากับกาบมะพร้าวแบบนี้นะครับผลห้องอย่างหมูนี่เปลือกมันเนาะ เปลือกที่แห้งนะครับเอามาเผา รับรองจะไม่เหม็นนะครับผม เดี๋ยวเราจะรอมันสุกปิ้งแห้มๆหน่อย อืมน้ำมันพริกเลยนะครับ ถ้ามันไม่แห้มต้องปิ้งกรอบๆน้อย โอ้สีสันน่ากินขนาดนะครับ เดี๋ยวงวดหน้าเขาจะหมูสามจั่นมาเผาให้พอ แฮมรอบ อย่างอีมันต้องมียาฆ่าเชื้อนักๆ <laughs> นี่นะครับเผาให้ กาบเปล่า ควันมันจะออกแต่มันบ่เหม็นนะครับบ่เหม็นควันมันจะหอมนะครับกลิ่นของมะพร้าวออกมา มันพริกเลยนะครับให้มันเหลืองๆสูตรย่างไส้ ด้วย กาบมะพร้าวนะครับ ในวันหน้านะครับ หมูสามจั่นมาเผากันดูผม เผากลางวัน นะครับตั้งใจกาบมะพร้าวอย่างเดียวนะครับไม่อื่นมันต้องใส่ ใส่ไม่อย่างอื่นมันจะเหม็นนะครับ อืมตอนนี้ไส้ ย่างเขาก็มาแล้วนะครับ ย่างมัน กรอบๆน้อยนะครับมันถึงจะได้อร่อย มีดน่ากลัวขนาด <laughs> เดี๋ยวต้องฆ่าเชื้อให้หน่อยนะครับอ้ำได้ ของเขานะนี่นะ <laughs>
ตาบดี
ปลาไหลแห้งก็มี
ใส่มาเวทตาบดี
ปลาเบนปลาไหลแห้งว่ะ
อืม
โอ้ฟังเสียง
หัว เฮ้ยนี่ออกทีวีออก YouTube แล้วเหรอจริงอะพอก็
บ่ได้พอทักเสีย
เอ้า ตายแล้ว
บ่บอกนะ
แล้วก็ แล้วก็จมว่า มาหันผมมาหันผมแต่มันพอนี่ไปหันได้ไงเนาะ
ออกทีวีเพิ่นนี่ว่า
<laughs> กินกินย่างนี่ ต้องมียาฆ่าเชื้อให้หน่อย นี่ผสม <laughs> นี่นะครับสูตรนี่ เอ็มร้อยโต้กินมาได้เมาสลวดลองผสมอันนี้พอกัน เบาๆ จะสะใจในรสชาติ <laughs> หาเจือให้หน่อย
ได้บ่
กินกับอัน ไส้ย่าง กับน้ำจิ้มแจ่ว
ขอเป็นแคบหมู
อืม มันย่างมันกรอบๆมันถึงอร่อย
ก็บินให้น้ำตาลเลย
ทอดกระลำนะครับอืม
ปืนไม่เห็นเลยต้องแจ้งเลย
โอเค อืม นี่ไงนั่งกินน้องๆสองคน
ตัดผมไม่แล้วบอกเขาตัดผมไม่แล้ว
สามคน
ให้พริกพอตัว
อืมนี่น้องเบาแต่ผมไม่รอขึ้นมาหน่อยแล้วนะ
ว่ามันโจร
โอ้วันนั้นพอยังโจร ไอ้มันน้องนี่ขาวคนนั้นเนอะ
ขาวกับเสื้อ
ผม ผม
เอานะเสื้อกับขาวผมกับขาว
วันนี้เขาก็เอาสูตร มักไส้ หมูนะครับไส้ใหญ่ ย่างกับ กาบเป้านะครับเผากับกาบเป้า จิ้มน้ำเจียวนะครับน้ำพริกเจียวน้ำพริกน้ำพริกเจียว กรอบอร่อยนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเจอกัน ที่ไหนนะครับคอยติดตามนะครับ วันนี้ชีวิตคนบ้านนอก FC ก็ขอขอบคุณจะนักนะครับ ขอบคุณครับผม